สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านครับผม วันนี้นำโชค ก็ขอสวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะครับผม นี่นะครับ สำหรับ รายการนี้นะครับ คลิปนี้ ก็นำขุนแผนขี่โหงพาย นะครับ เป็นขุนแผนของหลวงพ่อกวยชุตินทโร เอามานำ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าบูชากัน อันนี้ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม นี่เลยครับ รายการนี้สวยๆเลย นี่นะครับ ท่านใดชอบสนใจเช่าบูชา รายการนี้ เนาะแอดไลน์มาที่ 091 261 5954 นะครับ แบ่งปัน กันเบาๆนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับผม ทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิป พี่ๆท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาที่เบอร์ 0912615954 ครับผม ขอบคุณครับ